ก็มาอยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านะครับ กับผมคนทำเกษตร สบายใจนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับน่าน59เบอร์18ชื่อพันธุ์เพิ่นนะครับ ก็บางพื้นที่บางคนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะบางคนก็เอิ้นอีเตี้ย แล้วก็มีกข6ต้นเตี้ยนะครับ ส่วนชื่อพันธุ์เป็นทางการเพิ่นก็คือข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับ อันนี้เป็นเบอร์18เนาะสิมีเบอร์17อีกนะครับ แต่ผมบ่ได้เอามา อันนี้ได้มาสั่งออนไลน์มานะครับ เป็นพันธุ์สั่งออนไลน์มา มาลองเบิ่งปีแรกนะครับ ว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใด สิโอเคบ่นะครับ ก็เพิ่นว่าเป็นข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยนะครับต้านทานโรค อ่อนนุ่ม รสชาติดีนะครับว่าง่ายๆว่าเป็นกข6ต้นเตี้ยนะครับ ว่ามาจั่งซั้นนะครับก็ลองเบิ่งนะครับ ปีแรกเนาะ พื้นที่นี่ก็ประมาณ2ไร่ครึ่งนะครับ2ไร่กว่าๆเนาะ กำลังออกดอกออกรวงนะครับ ยิงแขว เบิ่งครับ ให้เบิ่งกอเพิ่นเนาะ อันนี้กอหนึ่งนะครับ กอหนึ่ง ลักษณะกอเพิ่นสิแบะออกเนาะ เป็นลักษณะกอที่ดีนะครับ หนอนกอสิบ่มักนะครับ กอเขาแบบนี้ ให้ผลผลิตสูงนะครับ หนอนกอสิบ่มักเข้าไปอยู่เนาะ ก็ถือว่าลักษณะทรงต้นกอนี่ผ่านนะครับสำหรับผมเนาะ ตอนดำนี่ใส่ไป 3-4 ต้นเองนะครับ แต่กอออกมา น่าจะ20อัพเนาะ เบิ่งเพิ่นกำลังตั้งท้องครับ ออกแล้วก็มี อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะให้เบิ่งอันนี้ เป็นข้าวหอมปทุมนะครับ ข้าวหอมปทุมข้าวสูงปกติเนาะ เบิ่งความสูงความแตกต่าง น่าจะประมาณ2 เมตรอัพนะครับ แปลงนี้เป็นของพี่สาวเพิ่นนะครับ ก็คาดว่าน่าจะล่มเนาะบ่น่าจะเหลือเพราะล่มซุปีนะครับ เนี่ย มุมทางพู้นครับล้มแล้วนะครับ แจนั้นนะ ล้มแล้ว แต่ส่วนข้าวเหนียวน่าน59นี่ ก็ตัดปัญหาล้มออกไปนะครับ คือบ่ล้ม 100% เนาะ เพราะเพิ่นเป็นข้าวต้นเตี้ยนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็น่าจะเมตร 30 อัพนะครับ ความสูง เมตร 30 เซนนะครับ ก็ถือว่าบ่เตี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพดินเฮาเนาะ ถ้าดินเฮาดีเพิ่นก็สิสูงกระเติบกระเติบขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าไฮ่นาบ่ดีปานใดนะครับ เพิ่นก็สิเตี้ยลงไปนะครับ ดำถี่ดำห่างก็มีผลนะครับเด้อ ถ้าดำถี่นี่เพิ่นสิยืดสูงนะครับ ดำห่างเพิ่นก็สิแตกกอออกมาลักษณะแบบนี้ กอแบะนะครับ จั่งใดก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ